มาเข้าสู่เมนูนี้นะครับ จากเมนูที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราพูดกันถึง 3 ส่วน นะครับ ส่วนแรกคือการ branding ด้วยภาพนิ่งใช่ไหมฮะอย่างที่เราจะมาขยายความกันในเมนูนี้เนี่ย ส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของการทำ advertising นะครับ ในเรื่องของการทำโฆษณานะครับ ตรงนั้นก็คือเราใช้วิดีโอนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ก็คือการทำโปรโมทซึ่งเราใช้แฟนเพจนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเจาะลึกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ในเรื่องของการ branding ตัวเองนะครับทำยังไงให้เราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดี นะครับ ทำยังไงให้คนเขาเห็นโพสต์ของเราแล้ว เขา ก็อยากอ่าน แล้วเขาก็จำเราได้นะฮะ ภาพนิ่งหรือคำคมจะเป็นประโยชน์มากๆในการ branding ตัวเอง นะครับ แต่เราเองเราก็ต้องเลือกภาพแล้วก็เลือกคำคมที่ จะมาทำให้เขาจำได้และจำดีด้วย เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์เราเมื่อเขาจำได้และจำดีนะครับ เราเองเนี่ย เหมือนกับเดอะสตาร์ย่อมๆแล้วในการที่เราโพสต์อะไรไป แต่ความถี่ต้องมีด้วยนะครับ เวลาเราโพสต์ไปเนี่ยภาพลักษณ์เราก็สอดคล้องกับเรื่องที่เราโพสต์อยู่ตลอด แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการโพสต์เนี่ยนะฮะผมอยากให้พวกเราเนี่ยกลับมาย้อนดูนิดนึงว่าโปรไฟล์เราเป็นยังไงบ้าง รูปประจำตัวมัน work ไหม เอารูปดอกไม้มาลงหรือเปล่า เอารูปเด็กๆมาลงหรือเปล่า เราจะทำธุรกิจทำไมเราไม่เอารูปเรามา แล้วเราจะไป branding ดอกไม้ เราไป branding เด็กทารกหรือไป branding สถานที่อะไรเหรอไม่ใช่ เราต้อง branding ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้น โปรไฟล์นะครับ รูปประจำตัวต้องดูดี แม้จะเป็นรูปของเราเองก็ต้องดูดีนะครับ อย่าตามใจตัวเองนักนะครับ ภาพบางภาพเนี่ยเห็นเฉพาะหูอย่างเงี้ยนะครับ แต่บอกในหูฉันแน่นอน อันนั้นก็มันก็ไม่โปรโมตตัวเองเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนนะฮะ ส่วนของ โปรไฟล์เองก็เหมือนกันนะครับ ภาพปกเนี่ยตัว cover เนี่ย ตัว cover ตรงนี้นะครับ มีไซส์มีอะไรเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้นะครับ พยายามทำให้มันกลมกลืนนะครับ กับอุปนิสัยเรานะครับ ซึ่งแสดงออกถึงความดี ความสดใส ความมีชีวิตชีวา นะครับ อย่าเพิ่งโฆษณาใด ๆ ลงไป เพราะกลุ่มคนที่จะ รับ add คุณเป็นเพื่อนเนี่ยเขาก็ต้องเปิดมาดูเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเข้าใจ แล้วปรับนะครับ เราไปไลค์เพจต่างๆนะครับ ที่มันดูไม่ดีไม่ส่งเสริมภาพพจน์อย่างเงี้ย อย่างเช่นเพจของสมาคม นิยมสาวประเภทต่างๆ อย่างเงี้ย ตัดออกไปก่อนนะครับ ถ้าอยากมีแฟนเพจประเภทนั้นจริงๆ ไปเปิดอีกหนึ่ง Account อย่าเอา Account ทางธุรกิจไปไลค์เพจพวกนี้มานะฮะเพจพวกที่สุดกู่เลยประเภทเสื้อแดงหรือเสื้อเหลืองสุดกู่นี้ก็ไม่เอานะฮะไม่ควรจะมาเป็นอุปสรรคขวางกั้น ในการที่คนเขาจะรับเราเป็นเพื่อน หรือในการที่เราเองเนี่ย จะเริ่ม branding ตัวเองนะครับ เพราะเราจะสูญเสียกลุ่มคนที่ มีความคิดไม่เหมือนเราออกไปเลยทันที ทั้งที่ความคิดไม่เหมือนเราเนี่ยมันก็ทำธุรกิจด้วยกันได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เพจที่เดี๋ยวผมจะมีวิธีการในการที่จะเอาเพจไม่ดีออกอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยผมได้เตรียมมาให้แล้วนะไม่ว่าในเรื่องของปกหรือว่าในเรื่องของ ในการทำภาพประจำตัวใส่เข้ามา คราวนี้มาดูในเรื่องของนี้ดีกว่า เป้าหมายของการโพสต์นะฮะว่าเราต้องการผลลัพธ์ทางการตลาดเนี่ยคืออะไร เราโพสต์ไปแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขาคลิก แต่ขณะที่เขาคลิกเนี่ย เขาคลิกเพราะว่า เขาเห็นโพสต์เราทีไรเขาก็รู้สึกว่าคนเนี้ยใช้ได้ อ่ะคลิกเข้าไปดูหน่อย เพราะว่าเขาคุ้นกับเราแล้วเนี่ยฮะภาพลักษณ์เราดีแล้ว ความรู้สึกเป็นบวกอยู่แล้ว เวลาคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ เพราะเขาคิดว่าคลิกไปทีไรก็ได้ดูอะไรดีๆทุกทีนะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกครั้งด้วย เนี่ยเป้าหมายของการ branding อยู่แค่ตรงนี้เอง ให้เขาคลิก อย่างเช่น ผมทำเนี่ย ผมให้คลิกเข้าไปเพื่อที่จะไปสู่ เพจอีกเพจหนึ่งของผม อาจจะเป็นแฟนเพจหรือว่าอาจจะเป็น web form page นะครับ เพจที่มีช่องกรอก ตรงนั้นก็ตาม แต่ต้องจำให้ได้นะครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องการให้เขาแค่กรอก นะครับ อย่าขายใดๆทั้งสิ้น มันไม่ใช่เวลาที่เราจะเข้าสู่กระบวนการขายนะฮะ เราอยู่ใน relation marketing เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปเสริม relation ด้วย auto responder จากอีเมลที่อีกบทเรียนหนึ่งไงจำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเรามันจบแค่ให้เขาคลิกแล้วให้เขากรอกแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ ภาพนิ่งเนี่ยถ้าเราไม่โพสต์ ให้เขานิยมชมชอบ เชื่อถือในตัวเรา เขาไม่คลิกลิงก์ที่เหลือมันจบหมดแล้ว นะครับ เวลาเขาจะคลิกลิงก์เขาเปิดเห็นคุณทำขายตรง เขาก็ต่อไปฉันจำเธอได้แล้ว ฉันไม่คลิกอีกแล้ว ฉันเบื่อฟัง นะฮะดูให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่นักการตลาด มือใหม่ จะยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะคิดว่า กระบวนการในการขายกับการตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างเดียวกัน ก็คือใจร้อนอยากจะเก็บยอด อยากจะทำยอด ก็คือเอาการขายมาทำงาน แซงการตลาดซะ เพราะการตลาดเนี่ยมีหน้าที่ทำให้การขายขายง่าย แต่เราไปมองว่าต้องทำการตลาดแบบเฉียบพลันให้ขายได้ทันที ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ยิ่งการแข่งขันสูงขนาดนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ อะไรคือภาพนิ่งที่เราควรโพสต์ ตลกไหมก็ต้องตลกอะครับ สวยงามไหมก็ต้องสวยงาม เป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อคิดเตือนใจสะกิดใจน่าอ่านคำคมต่างๆเนี่ย ผมมีนะครับ มีแหล่งที่จะให้พวกเราเนี่ยได้คำคมพวกนี้เยอะมากนะฮะ แต่ว่าวิธีการนำเสนอต่างหากครับ วิธีการนำเสนอที่จะทำให้คนเขาจำเราได้ อย่าหลงประเด็นนะฮะ คำคมที่ดีที่สุดแต่เขาจำเราไม่ได้ เขาจำคำคมได้ เอาคำคมที่ ไม่ต้องดีที่สุดก็ได้ แต่เขาจำเราได้ จับประเด็นถูกนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเสียเวลาหาคำคมไม่โดนสักที อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่โดน แต่ลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วแค่พื้นๆเขาต้องการเห็นโลโก้ของเราต่างหาก เขาต้องการเห็นโลโก้เห็นกรอบที่เราทำ เพื่อมันไปย้ำสิ่งที่เขาเคยจำได้เท่านั้นเอง นะฮะ เพียงแต่ว่าคำคมเนี่ยโพสต์ไป10อย่าง อาจจะโดนใจเขาสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาก็เอาไปใช้ต่อเท่านั้นเองฮะไม่มีอะไร แต่เขาจำเราได้ นั่นคือเป้าหมาย นะครับ ตอนนี้จำได้นะฮะตรงนี้ จุดโปรโมทที่ทำให้คนจำได้ อาจจะเป็นชื่อย่อเราก็ได้ นะฮะเป็นตัวอักษรย่อ เป็นสัญลักษณ์ของเราก็ได้โลโก้นะหรือว่าเป็น ตัวหนังสืออะไรก็ได้ หรือเป็นกรอบก็ได้ วิธีการต่างๆ ที่จะทำให้เขาจำเราได้ พยายามวางให้อยู่ในตำแหน่งเดิม นะฮะเพราะว่าไม่งั้น ความจำเนี่ย ไม่ต้องใช้พลังงานนะฮะเห็นปุ๊บจำได้ปั๊บเลย การเพิ่มคุณค่าทางสายตานะด้วยพื้นหลังเส้นกรอบนะครับ หรือแม้แต่ว่าในส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย ก็มีความจำเป็นเหมือนกัน นะฮะบางคนใส่พื้นหลังไปเนี่ยมองรู้เลยว่าคนนี้มาแล้ว นะครับ หรือบางคนใส่กรอบประเภทนี้ไป รู้เลยว่าของคนนี้แน่นอน เคยติดใจก็ยังอยากจะดูว่ามาแล้ว รู้สึกว่า Facebook มีค่านะฮะข้อความไม่ยาวนะฮะเขาไม่อยากอ่านอะไรเยอะหรอกนะครับ นี่เป็นโซเชียลมีเดีย นะครับ เขาไม่ต้องการอ่านอะไรที่ มันต้องใช้เวลาเยอะๆ แล้วก็ให้มีสาระกินใจด้วยนะครับ โอเคครับ